สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องใต้แสงจันทร์นิยายเสียงนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ รับรองว่าจะมีนิยายดีๆ มาให้ฟังกันอีกมากมายเลยค่ะ เมื่อเอริกาตัดสินใจจะฝากครรภ์ที่อื่น เธอก็ไม่ไปที่โรงพยาบาลเอกศิลป์อินเตอร์เนชั่นแนลอีกเลย แม้ว่ามันจะสามารถเรียกคืนค่าใช้จ่ายได้บางส่วน ด้วยเพราะว่าเธอไม่อยากเจอกับโจทก์ของเธอ ให้มันจบแบบนี้แหละดีแล้ว เพราะเธอและเขาไม่ได้ผูกพันใดๆ เพราะฉะนั้นเขาไม่ควรจะมารับผิดชอบอะไรกับเธอ ส่วนเรื่องของลูกเธอจะเป็นคนรับผิดชอบเขาเองแต่เพียงผู้เดียว แต่สิ่งที่เธอคิดมันกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะว่าวันนี้เธอมาถึงที่ทำงาน เธอก็ต้องพบกับนมกล่องหนึ่งซึ่งเป็นนมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์พร้อมทั้งผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวหลายอย่าง เอริกาไม่รู้ว่าใครส่งมาให้เธอ เพราะคนที่นี่ส่วนมากก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเธอตั้งครรภ์ หญิงสาวเหลือบเห็นกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งที่วางอยู่ เธอหยิบขึ้นมาอ่านด้วยความสงสัย และเมื่อเห็นเนื้อความในจดหมาย เอริกาถึงกับหน้าซีดด้วยความตกใจ เพราะในกระดาษโน้ตบ่งบอกชัดเจนว่าทั้งหมดมาจากพ่อของลูกเธอ เธอไม่เข้าใจเลยว่าเขาต้องการอะไร เขาจะมาสนใจเธอทำไม แบบนี้แล้วหลังจากนี้เธอคงหาความสงบสุขไม่ได้แน่นอน นี่ใครเอามาส่งให้คะ เอริกาต้องการรู้ความจริง เธอจึงเดินไปถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ด้านล่าง
มี messenger มาส่งครับ ผมก็เลยฝากคนที่แผนกคุณเอาไปไว้ที่โต๊ะของคุณนะครับ ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรีบถามด้วยความสงสัย ไม่มีค่ะ ขอบคุณนะคะ เอริการีบตอบก่อนที่เธอจะเดินกลับไปที่โต๊ะด้วยความเครียด ไปไหนมาจ๊ะเพื่อนรัก วิมุกตาเอ่ยถามเอริกา เพราะเธอไปที่โต๊ะหลายรอบแล้วแต่ไม่พบเพื่อนสนิท เธอจึงเดินวนกลับมาหาเพื่อนสนิทที่โต๊ะอีกรอบ จึงได้พบว่าเพื่อนสนิทของเธอนั่งหน้าเครียด ราวกับว่ากำลังกังวลใจกับเรื่องราวบางอย่างอยู่ ไปที่ป้อมมาน่ะ เอริกาตอบเสียงเรียบ แต่มันแฝงไปด้วยความกังวล มีอะไรหรือเปล่า เพื่อนสนิทอย่างวิมุตตาเริ่มจับสังเกตความผิดปกติของเพื่อนได้ ก็นายคนนั้นส่งของพวกนี้มาให้เรา เอริกาเอ่ยด้วยท่าทางกลืนไม่เข้าคายไม่ออก พร้อมทั้งเลื่อนของทั้งหมดให้เพื่อนดู นายคนไหนล่ะ วิมุกตายังไม่เข้าใจในสิ่งที่เพื่อนของเธอบอก พ่อของลูกในท้องเราไง เอริกาเอ่ยอย่างกระดากปาก ก็ดี นี่แสดงว่าเขามีความรับผิดชอบอยู่เหมือนกันนะ วิมุตตาเอ่ยชื่นชมจากใจจริง เพราะถ้าเขาเป็นเพียงผู้ชายเลวๆคนหนึ่ง เขาคงไม่สนใจใยดีเพื่อนของเธออย่างแน่นอน ดีอะไรล่ะ เราไม่อยากให้เขามายุ่งกับเราอีก ไม่อยากให้ใครมาสงสารมารับผิดชอบ ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ผิดอะไร เอริกากล่าวตามจริง
เอิงไม่ต้องการ แต่ลูกในท้องเอิงอาจจะต้องการก็ได้นะ ทำไมไม่ลองนัดเจอกับเขาแล้วตกลงกันดูล่ะ วิมุตตากล่าวด้วยความเป็นห่วง ถ้าเราจะคุย เราคงไม่หนีเขามาตั้งแต่วันนั้นหรอก เอลิกาแย้งทันที ใช่ ตอนนั้นเอิงยังไม่ทันตั้งตัว และไม่มีเวลาคิดอะไร แต่ตอนนี้เอิงมีเวลาคิดแล้ว เอิงควรจะคิดให้ดี ถ้าเขาติดต่อมาเอิงก็น่าจะคุยกับเขา เพื่อความสุขของลูกที่กำลังจะเกิดมา เราอยากให้เอิงคิดถึงลูกให้มากที่สุด วิมุตตากล่าวด้วยความหวังดี เอาไว้ก่อนแล้วกัน เอาไว้เขาเดินมาหาเราแบบเลี่ยงไม่ได้แล้วกัน แล้วเราจะยอมคุยกับเขาเพื่อหาตรงกลางของเรื่องนี้ เอลิกากล่าวอย่างขอไปที จะทำอะไรก็คิดดีๆนะเพื่อน ดูสิ ของที่ส่งมาน่ารักเชียว รู้ใจคนท้องที่สุด วิมุตตาทิ้งระเบิดตูมหนึ่งก่อนที่จะเดินกลับไปที่แผนกของตนเอง ในขณะที่เอลิกาทำหน้าเบื่อหน่ายสังกตาย และคิดไม่ตกกับเรื่องนี้ เมื่อถึงเวลาเลิกงาน เอลิกาก็ลงมารอรถเมล์ที่หน้าบริษัท แต่หญิงสาวต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะระหว่างที่หญิงสาวยืนรอรถประจำทางกับเพื่อนร่วมงานหลายคน รถสปอร์ตที่เคยคุ้นตามาจอดอยู่ตรงหน้าหญิงสาว ก่อนที่เขาจะลดกระจกลง แล้วเผยให้เห็นว่าเจ้าของรถคันนี้คือดลธีอย่างที่เอริกาคาดการณ์จริงๆ ขึ้นมาสิ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ น้ำเสียงของชายหนุ่มออกคำสั่งชัดเจน ในขณะที่เพื่อนร่วมงานต่างหันไปมองเอริกาเป็นตาเดียว ด้วยเพราะว่าไม่เคยมีชายหนุ่มหน้าตาดีเช่นนี้ มารับหญิงสาว แถมด้วยรถสปอร์ตหรูราคา8หลักที่ใครๆต่างชื่นชม นั่นทำให้เอริกากลายเป็นจุดสนใจขึ้นมาทันที ค่ะ เมื่อเธอโดนสายตามองเช่นนั้น หญิงสาวก็ไม่อยากจะเป็นขี้ปากไปมากกว่านี้ เธอจึงขึ้นรถของชายหนุ่ม แม้ว่าจะไม่พอใจเท่าใดก็ตาม ทันทีที่หญิงสาวขึ้นรถไป รถของชายหนุ่มก็เคลื่อนออกไปเรื่อยๆ เพียงไม่นานทุกคนที่กำลังมองตามก็ละความสนใจจากเรื่องนี้ แต่เชื่อได้ว่าพรุ่งนี้มันน่าจะเป็นหัวข้อสนทนาของทุกคน คุณมีอะไรจะคุยกับฉัน เอลิกาเอ่ยถามเสียงห้วน เรื่องลูกของเรา ดลธีกล่าวออกมาอย่างสบายๆ ซึ่งคำว่าลูกของเราทำให้เอริกาต้องรีบหันไปมองด้วยความแปลกใจ เขามั่นใจได้อย่างไรว่าลูกในท้องของเธอเป็นลูกของเขา ทั้งที่เธอและเขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อน เพียงแค่ผ่านค่ำคืนที่เร่าร้อนมาด้วยกันหนึ่งคืนเท่านั้น คุณมั่นใจได้ยังไงว่าลูกในท้องของฉันเป็นลูกของคุณ เอลิกาเอ่ยถามจริงจัง ผมเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองมั้ง ดลธีทำท่าทางพูดจริงพูดเล่นอย่างที่หญิงสาวอ่านไม่ออกจริงๆ ฉันขอพูดอีกครั้งเพื่อให้คุณเข้าใจฉันนะคะ ฉันไม่ได้ต้องการให้คุณมารับผิดชอบหรือสงสารฉันหรอกนะ คุณก็อยู่ในที่ของคุณ อยู่เหมือนว่าคุณไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน เอลิกากล่าวจริงจัง ผมคงทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ผมคงปล่อยให้ลูกของผมเกิดมาโดยไม่มีพ่อไม่ได้ ดลธีก็ตอบจริงจังเช่นกัน คุณจะเอาห่วงมาคล้องคอทำไม ในเมื่อหลายๆคนแสวงหาอิสระ แต่คุณกลับแสวงหาห่วงมาคล้องคอ เอริกากล่าวด้วยความไม่เข้าใจ
ถ้าวันนี้ผมไม่รู้เรื่องที่คุณท้อง ผมอาจจะยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว ผมไม่สามารถปล่อยให้คุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้จริงๆ
ดลธีกล่าวสิ่งที่อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจเขา เขาคงไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต ถ้าเขาปล่อยให้ผู้หญิงบอบบางอย่างเอริกา ต้องอุ้มท้องเพียงลำพัง เพราะเขาผิดที่ไม่รู้จักหักห้ามใจ ถ้าวันนั้นเขารู้จักยับยั้งชั่งใจสักนิด เรื่องระหว่างเขาและเธอก็คงไม่เกิดเรื่องราวบานปลายขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีทางปล่อยเธอเผชิญปัญหาเพียงลำพัง ทำไมคุณต้องเป็นคนดีขนาดนี้ เอริกาไม่ได้ประชด เพียงแต่เธอไม่เข้าใจ ถ้าเขาเป็นผู้ชายคนอื่นเขาคงพร้อมที่จะชิ่งหนีเธอเต็มที่
ผมไม่ใช่คนดีหรอก ผมแค่ทำในสิ่งที่มันถูกต้องแค่นั้นเอง ต่อไปนี้คุณต้องย้ายไปอยู่ที่คอนโดของผม ผมจะได้ดูแลคุณได้ คุณต้องกลับไปฝากครรภ์กับผม ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น
ดลธีกล่าวอย่างเผด็จการ ไม่ละทำไมฉันต้องไป ในเมื่อฉันก็มีหอพักของฉันอยู่ เอริกาทำท่าจะไม่ยอม
ถ้าคุณไม่ไป เรื่องที่คุณท้อง ข่าวมันจะไปถึงหูพ่อกับแม่คุณในอีกเร็ววัน
ดลธีขู่หญิงสาวทันที เพราะรู้มาว่าบิดามารดาของเธอเป็นคนหัวโบราณ และเกลียดการท้องก่อนแต่งที่สุด ดังนั้นเธอจึงไม่กล้าบอกบิดามารดาเรื่องที่เธอกำลังตั้งครรภ์ ก็บอกไปสิ เอริกาทำใจดีสู้เสือ แม้ว่าจะหวั่นใจเท่าใด
โอเค เดี๋ยวผมจัดให้
ดลธีทำท่าทางจะหยิบมือถือโทรหาบิดามารดาของหญิงสาว ซึ่งเมื่อเธอหันไปดูหน้าจอเธอก็รู้ว่ามันคือเบอร์บิดาของเธอจริงๆ ฉันยอมแล้ว ฉันยอมคุณทุกอย่างแล้ว เอริการีบบอกเขาทันทีที่เห็นเบอร์ เธอยอมแล้ว ขอแค่เธอได้มีเวลาทำใจ ก่อนที่อาจจะโดนตัดขาดจากบิดามารดาของเธอ เมื่อชายหนุ่มเห็นเช่นนั้นเขาก็ยกยิ้มด้วยความพึงพอใจ ก่อนที่เขาจะพาเธอไปที่หอพักของเธอเพื่อเก็บของใช้ส่วนตัว และไปพักอยู่ที่คอนโดของเขา ให้เขาได้ดูแลเธอและลูกอย่างเต็มที่ตามที่ใจของเขาต้องการ ทุกอย่างในชีวิตของเอริกาเกิดขึ้นรวดเร็วไปหมด เธอไม่ทันตั้งตัว ตั้งแต่วันนั้นเขาก็จัดการย้ายของเครื่องใช้ส่วนตัวของหญิงสาว เข้ามาอยู่ที่คอนโดของเขา เอริการู้สึกลำบากใจเป็นอย่างมาก คนทั้งสองที่ไม่เคยอยู่ด้วยกัน แต่เพราะความสัมพันธ์บางอย่างทำให้ทั้งสองต้องมาอยู่ด้วยกัน เธอได้เห็นในมุมมองอีกมุมมองที่เธอไม่เคยเห็น ไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายร่างสูงคนนี้จะอบอุ่นได้มากมายถึงเพียงนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าในครรภ์ของเธอมีสายเลือดของเขาอยู่ก็ได้ ทำให้เธอได้รับการดูแลเอาใจใส่จากเขาเป็นอย่างดี วันนี้ข้าวต้มปลานะ กินเยอะๆล่ะ มันมีประโยชน์กับลูก ดลธีกล่าวด้วยรอยยิ้มอ่อน ขอบคุณค่ะ ว่าแต่คุณตื่นขึ้นมาทำตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอริกาเอ่ยถาม เพราะเธอและเขาไม่ได้นอนห้องเดียวกัน คอนโดของเขามีสองห้องอยู่แล้ว ทำให้เธอไม่รู้ว่าเขาตื่นขึ้นมาทำตอนไหน ตี 5:30ชายหนุ่มตอบในขณะที่เขาก็ตักข้าวต้มปลารับประทานเช่นกัน คุณทำได้ยังไง เอริกากล่าวด้วยแววตาชื่นชม ก็คิดว่าทำเพื่อลูก ต่อให้มันยากกว่านี้ผมก็ทำได้ ดลธีกล่าวอย่างไม่ยี่หระ น่าทึ่งจริงๆ อร่อยเหลือเชื่อ ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ทำไมคุณไม่แต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวล่ะ หญิงสาวตักอาหารเข้าปาก แล้วก็ต้องตกใจในรสชาติอาหารเป็นอย่างมาก เพราะคนอย่างเขาไม่น่าจะทำอาหารอร่อยขนาดนี้ ยังไม่ถึงเวลาผมก็เลยยังไม่มองใคร หรือว่าผมรอคุณอยู่นะ ดลธีกล่าวทีเล่นทีจริง จะมารออะไรล่ะ เรารู้จักกันที่ไหน ถ้าไม่ซวยเจอวางยาวันนั้นเราก็คงกลายเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่มีทางรู้จักกันอยู่แล้ว เอริกากล่าวตามจริง แม้ว่าความรู้สึกบางอย่างจะเริ่มสะดุดกับคำพูดบางคำของชายหนุ่ม ก็ไม่แน่หรอก คนเราถ้ามันจะได้เจอกัน มันก็จะได้เจอกันอยู่วันยังค่ำแหละ คุณเคยได้ยินคำพูดที่ว่าไม่มีเรื่องบังเอิญอยู่บนโลกใบนี้ไหมล่ะ ดลธียิ้มน้อยๆส่งให้หญิงสาว ซึ่งเธอมองว่ามันมีเสน่ห์มากเหลือเกิน รีบกินเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันกับคุณจะไปทำงานสาย เอริการีบกล่าวแก้เขิน เธอรู้สึกแปลกๆกับรอยยิ้มของเขา เธอกลัวเหลือเกินว่าเธอจะตกหลุมรักหมอหนุ่มรูปหล่อคนนี้ เดี๋ยวผมไปส่งคุณที่ทำงานนะครับ ดลธีกล่าวขึ้นหลังจากที่หญิงสาวกล่าวจบ นี่ไม่ใช่คำขอร้อง แต่มันคือคำสั่ง ไม่ต้องหรอกค่ะ เดี๋ยวคุณไปทำงานสาย เอริการู้สึกเกรงใจจนตัวลีบ ไม่ได้หรอก คุณท้องอยู่ ผมจะให้คุณขึ้นรถเมล์ต่อรถสองสามต่อเพื่อไปทำงาน เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายกับลูก ผมคงยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นไม่ได้ ดลธีกล่าวจริงจัง ฉันจะดูแลตัวเองอย่างดีค่ะ เอริการีบออกตัว เพราะเธอไม่อยากให้เขาไปส่ง แค่เรื่องเมื่อวานเธอก็ไม่รู้จะเป็นขี้ปากคนไปมากแค่ไหนแล้ว ไม่ต้องต่อรองอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าคุณพูดยังไงผมก็จะไปส่งคุณอยู่ดี คำพูดของชายหนุ่มตอนนี้เหมือนดังคำสั่งประกาศสิทธิ์ <sighs> หญิงสาวแสร้งถอนหายใจออกมา แต่เป็นฝั่งชายหนุ่มที่ทำท่าทีไม่ใส่ใจ เพราะยังไงเสียเขาก็ไม่มีทางปล่อยให้เธอขึ้นรถเมล์ไปทำงานเด็ดขาด และแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ดลธีต้องการ เขาพาหญิงสาวมาส่งที่หน้าบริษัท เมื่อรถสปอร์ตหรูจอดเรียบร้อยแล้ว หญิงสาวก็ทำท่าจะก้าวลงจากรถ แต่เป็นชายหนุ่มที่เรียกหญิงสาวไว้ อย่าเพิ่งไปครับ เสียงทุ้มของชายหนุ่มเอ่ยอย่างน่าฟัง มีอะไรเหรอคะ เอริกาเลิกคิ้วด้วยความสงสัย เอานี่ไว้กินระหว่างวันเดี๋ยวคุณแพ้ท้อง แล้วอันนี้เป็นนมของเจ้าตัวเล็กที่อยู่ในท้อง ดลธีกล่าวด้วยความใส่ใจ เอริกาไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะอบอุ่นมากขนาดนี้ คุณทำให้ฉันทึ่งอีกรอบแล้วนะเนี่ย ขนาดเรื่องของเรามันเกิดเพราะความผิดพลาดคุณยังดูแลฉันดีขนาดนี้ นี่ถ้าเป็นผู้หญิงที่คุณรักจริงๆ คุณคงไม่ให้เธอทำอะไรแน่เลย เอริกากล่าวเชิงล้อ ก่อนที่เธอจะเปิดประตูลงไปจากรถด้วยรอยยิ้ม ในขณะที่ชายหนุ่มก็ได้แต่มองตามหญิงสาวไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย เพราะหากเป็นผู้หญิงที่เขารักอย่างที่เธอว่าจริงๆ เขาก็คงจะเป็นอย่างที่หญิงสาวบอกจริงๆนั่นแหละ เมื่อเห็นเอริกาเดินเข้าไปในตึกเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มก็ขับรถออกไปเพื่อไปทำงานที่โรงพยาบาล ตอนนี้เขากำลังคิดถึงเรื่องที่จะต้องทำต่อไปจากนี้ เพราะหญิงสาวก็มีพ่อแม่ เขาไม่ควรทำลายเกียรติของพวกท่าน เขาควรจะให้มารดาของเขาไปสู่ขอหญิงสาว และจัดการแต่งงานให้เรียบร้อย แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับเขาตอนนี้ มันก็คือมารดาของเขา ด้วยความที่เขาค่อนข้างสนิทกับมารดา มันทำให้เขาเชื่อได้ว่า มารดาจะไม่มีทางยอมรับหญิงสาวธรรมดาอย่างเอริกาเป็นสะใภ้อย่างแน่นอน ท่านคงจะต้องหาคนที่เหมาะสมกับการเป็นภรรยาของทายาทเจ้าของโรงพยาบาลเอกชน ที่มีชื่อเสียงเช่นเขา แต่จะให้เขาทิ้งเอริกาแล้วปล่อยให้เธอทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เขาไม่มีวันทำอย่างเด็ดขาด ในเมื่อยังหาทางออกไม่ได้ ชายหนุ่มจึงต้องประวิงเวลาไว้เพื่อที่เขาจะได้หาทางออกที่สวยงาม ให้กับทั้งมารดาเขาและเอริกา และที่สำคัญที่สุดก็คือลูกน้อย ที่จะลืมตาขึ้นมาดูโลกในอีกไม่กี่เดือน ซึ่งเขาบริสุทธิ์เหลือเกิน เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องปกป้องและทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อลูกที่กำลังจะเกิดมา ทางด้านเอริกาเมื่อมาถึงที่ออฟฟิศ คนแรกที่รอหญิงสาวอยู่นั่นก็คือวิมุกตา เธอได้ยินเรื่องราวซุบซิบนินทาที่เธอพอจับใจความได้ว่า มันคือเรื่องของเพื่อนสนิท วิมุกตาก็ร้อนใจจนนั่งไม่ติด ถึงกับต้องมารอเพื่อนสาวคนสนิทที่โต๊ะทำงานของเพื่อน มาแล้วเหรอคะคุณเอิง คุณเอิงรู้ไหมว่าคุณเอิงกำลังเป็นคนดัง วิมุตตาเย้าเพื่อนด้วยรอยยิ้ม รู้แล้วแหละ เห็นอนาคตตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เอริกากล่าวอย่างเซ็งๆ แล้วทำไมไม่เล่าให้เพื่อนฟังเลย วิมุตตาแกล้งทำท่าน้อยใจ มีเวลาเล่าที่ไหนล่ะ โดนจู่โจมขนาดนั้น เอริกาบ่นอุบ ในขณะที่วิมุตตาได้แต่ยิ้มขัน แล้วตกลงเรื่องมันเป็นยังไงล่ะ วิมุกตายังไม่ยอมแพ้ เธอเอ่ยถามด้วยความอยากรู้ ซึ่งเอริกาก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาด้วยความลำบากใจ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ก็คุณดลนะสิ เขาบังคับให้เราไปอยู่ด้วย เขาจะได้ดูแลลูกเขาด้วย เอริกาเล่าเหมือนไม่อยากจะเล่า ว้าว มันยิ่งกว่านิยายอีกนะเนี่ย แล้วเอิงจะไม่พอใจทำไม ในเมื่อสิ่งที่เขาทำมันก็ถูกแล้ว วิมุกตาฟังแล้วรู้สึกดีใจแทนเพื่อน เพราะอย่างน้อยเพื่อนของเธอก็ไม่ได้โชคร้ายทั้งหมด เพราะเพื่อนของเธอเจอผู้ชายที่จัดว่ามีความรับผิดชอบมากเลยทีเดียว ไม่ตลกเลยมุก ทุกวันนี้เราก็เครียดจะแย่อยู่แล้ว เอลิกาเอ่ยด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยความกังวล เอิงจะเครียดอะไรไหนเล่าให้เราฟังสิ วิมุกตาเลิกล้อเพื่อนก่อนที่จะหันมากล่าวจริงจัง ก็ถ้าพ่อแม่เรารู้ เราก็ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือเผลอๆบางทีท่านอาจจะตัดขาดเราก็ได้ นี่แหละคือสิ่งที่เอริกาเป็นกังวลที่สุด เพราะการท้องไม่มีพ่อก็ว่าหนักแล้ว นี่ยังหอบข้าวหอบของไปอยู่กับผู้ชายที่ไม่มีแม้แต่สถานะ ถ้าบิดามารดาของเธอรู้คงผิดหวังเป็นอย่างมากแน่นอน ค่อยๆคิด ตอนนี้อย่าพยายามเครียดอะไรให้มากนะ ถือว่าขอละเห็นแก่หลานเราเถอะ วิมุกตามองเพื่อนรักด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่จะหันไปสะดุดตากับถุงผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว และนมกล่องสำหรับหญิงตั้งครรภ์ เอ๊ะ นี่เอิงซื้อมาเหรอ วิมุกตาไม่ปล่อยความสงสัยไว้ เธอรีบเอ่ยถามขึ้นมาทันที ของคุณดลเขาเตรียมไว้ให้อ่ะ เอลิกาเอ่ยด้วยความเขิน เธอไม่อยากบอก แต่ถ้าไม่บอกเพื่อนสนิทคงไม่ละความพยายามในการถามอย่างแน่นอน น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าจะแสนดีขนาดนี้ก็จับเขาให้อยู่หมัดเถอะเอิง วิมุกตารีบล้อทันที รีบกลับไปทำงานเถอะมุกก่อนที่เราจะโมโห เอลิกาดุเพื่อนก่อนที่จะเดินหนีไปเข้าห้องน้ำเพื่อเลี่ยงการซักถามที่ไม่จบไม่สิ้น ในขณะที่วิมุกตาก็ได้แต่หวังให้เพื่อนของเธอพบแสงสว่างในชีวิต และขอให้ผู้ชายคนนี้เป็นคนดี เธอจะได้ไม่ต้องห่วงเพื่อนของเธออีกต่อไป